งามหลายพี่น้องคะ อ่อนซ้อนหลาย มีตัวหน่วยยาวๆค่ะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบพันธุ์งาช้าง ฝนตกรินใส่เพิ่นเบิ่งแหน่ ยามฝนสูงๆแบบนี้แล้วก็มีดอกโถพุ้นน่ะ จนสุดยอดพุ้นล่ะ เขาสิออกไปเรื่อยๆ จนก็ต้นเขาสิเฒ่าค่ะ เบิ่งแหน่ เจ้าเห็นหน่วยบ่พี่น้อง หน่วยดกหน่วยงามนะคะ ผักสมุนไพรมีประโยชน์ต่อร่างกายแฮงเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ ยังออกหน่วยออกดอกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องคะ เห็นบ่ดอกเขาพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยายธรบ่ได้สีดโอ้ย พองหักพุ้นน่ะ ต้นในๆพุ้นน่ะ งามอ่อนซ้อนหลายค่ะพี่น้องนี่นะ มีประโยชน์ดีๆกับร่างกายเด้ ผักกระเจี๊ยบนี่พี่น้อง มีซิงค์ มีโฟเลตสูง สร้างเม็ดเลือดแดง ผู้ใดเป็นแม่มานเป็นแม่ท้องปุงเด้อพี่น้อง กินอาทิตย์หนึ่งอย่าให้ขาดสามเทื่อเด้อนี่ มันจะสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ นี่ แก้โรคกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน หลายอันหลายอย่างค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งนี่ โอ้ย ยายธรก็เก็บหน่วยแก่มันเด้อนี่ค่ะ เลยจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ นี่ ผู้ใดอยากได้พันธุ์อยากได้แนวสิ เอาไปปลูกพี่น้องกะทักยายธรมาได้เด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ ย่ำยางอยู่นี่ เห็นบ่ คือเขาปลูกง่าย บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาอิหยังค่ะพี่น้อง ปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติเลย เดี๋ยวเขาก็จะออกหน่วยให้กินแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง โอ้ย พุ้นนะ หน่วยเยอะ ปลูกง่าย ผักสมุนไพรนะคะ มีประโยชน์กับร่างกายหลายอย่างแฮงพี่น้องนี่นะ ปึ้งนี่ อีกหุ่นหนึ่งที่ยายธรกำลังปลูกนี่ เห็นบ่ นี่ ซุมนี้ก็สิต่ำลงอีกจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นหน่วยแล้วเด้นี่พี่น้อง อยู่ที่ฤดูสามารถปลูกได้ทั้งปีเลยเด้อ สามารถปลูกได้ตลอดค่ะพี่น้อง คันปลูกแต่หัวปีมันก็สูง คันปลูกหล้าแน่ คันปลูกหน้าหนาวแฮงสิได้กินไวพี่น้อง แฮงสิกรอบคัก ผักยามนั้นนะ ตัวนี้กำลังเป็นหน่วย กำลังออกดอก กำลังสิเริ่มอันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแน่ พุ้นนะ ปลูกได้ปลูกค่ะพี่น้อง พุ้นนะ ปลูกไว้เลย ยายธรก็เน่ปลูกไว้เทิงอันหลังบ้านยายธรนี่แหละค่ะพี่น้องนี่นะ มื้อนี้ก็กำลังงามค่ะ ฝนกับเทวดาก็หดให้ ส่วนทางพุ้นก็เป็นทุ่งนากำลังเขียวค่ะพี่น้อง เห็นไหม สดชื่นมากเลย